You doing? Thank you for coming here.
Snap back.
ศูนย์คน
What's up, guys? How you doing? Thank you for coming here. See you.
First person อ่ามาแล้วครับสองคน
โอ้ยเกือบร้องเพลงในคอนแล้วไม่ได้ละ spoil อีกแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ในนี้มันเนี่ยเดี๋ยวเราดึงออกให้
นี่
เริ่มตรงไหนครับตรงนี้ก่อนอันนี้ก่อนเนาะ
นี่มานี่ นี่ไปนี่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อโอเคนี่
อะไรวะ
อย่าหลุด spoil เพลงนะ
เออ
อย่า
อย่าทำ
อย่าหลุด spoil คอนเสิร์ตนะ
อย่าทำเพลงนะ
เปิดเพลงตื่นไหม
ได้
ก็ทำเพลงอื่นไง
Is this the real life? Is this just fantasy? ได้ปะเดี๋ยวเราจะร้อง
ได้
Queen นะครับในคอนเสิร์ตนะครับ
เพิ่งดูมาเลย
เราเล่นเราเล่น หรือเปล่า <laughs> So uh trying to finish this before four so I can go practice guitar
อือหือ
because uh, I have a studio practice tomorrow.
อือหือ
So uh, yeah.
เพลงใหม่เป็นไงบ้างคะ
อ๋อต้องถามว่าเพลงใหม่เป็นไงบ้างครับอยากดูพี่จอร์จเหรอครับ
อยากดูพี่จอชค่ะโจซี่
อยากดูพี่จอร์จ ไลฟ์ไลฟ์
ทำเพลงได้แต่ห้ามทำห้ามทำเพลงแฟนคอน
ได้พี่คิกเหรอ
วัน last วัน last ปึกละ
ตอนนี้กำลังอ่าเซ็นแปดล้านแผ่นนะครับ
จางไหม ไม่จางไปหรอ
เพราะว่าจะมีคนมาหาเราเยอะมากๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่แฟนๆจะได้รับไปนะคะ
พี่จูนหมดหมดกองเนี้ยฝากเอาไปวางตรงนู้นหน่อยนะ
ได้สิคะ
พี่เช็คอีกที
ค่ะ
ก็นะครับ setlist เพลงในคอนเสิร์ตเราก็จะมีทั้งหมด
ร้อยเพลง
ซึ่งประกอบด้วยพูดสักเพลงได้ไหมไม่ได้เลย
มีแน่นอน
มีอามีแน่นอน
เออพูดได้ดิพูดได้พูดได้
ที่มีแน่นอนก็ต้องคิดว่าเพลงอะไรมีแน่นอนนะครับ Hello Baby G Kiss from Portugal Where's พี่จอส
Here
Short is not here ครับ
เฮ้ย
Where จอร์จ where are
Where are you?
จอร์จ where are นะครับ หาจอร์จไม่เจอ
เขาถามว่าเพลง You're My Way Way R หรือเปล่า
อ๋อ
เฮ้ย
U V R U V R อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แยกสมาธิไม่ค่อยเก่ง
แต่
แต่
พูดไม่ค่อยเก่ง
แต่
โอ้โหรู้อายุเลยอ่ะ
ต้องเล่นแล้ว